สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะพบกับดิฉันน้ำสุกัญญาค่ะ
ค่ะดิฉันแนทศิริรัตน์ค่ะ
ค่ะแน่นอนว่าเจอเราสองคนอย่างนี้นะคะก็ต้องมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ
ใช่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยความงามสุขภาพ
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงธุรกิจดารานั่นเองเนาะ
อ่า อืม เราก็จะนำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมกัน
ใช
อย่างวันนี้ดิฉันก็กลับมาสุขภาพดีละอย่างอาทิตย์ที่แล้ว
่ โอ้โห
<laughs> รู้สึกว่าสบาย
เสียงเป็ดมาก
เออเสียงแปดมากตอนนี้กลับมาปกติแล้วนะคะ
<laughs> แต่รู้สึกว่าอาทิตย์นี้กลับกลายเป็นเสียงน้ำมากกว่านะ เพราะว่าเสียงอาจจะแห้งๆนิดนึง
เออตายละ นี่ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะแต่ว่าฝนมันก็ไม่ค่อยตกแล้วนะช่วงนี้
<laughs> อืม ใช่แต่บางทีอากาศไง
อืม
อากาศร้อนบ้างฝนตกบ้าง
เราร้อนเราหนาว
เออร้อนๆหนาวๆอย่างเงี้ยทำให้ป่วยเลยเนาะ
ค่ะ อืม
แล้วก็รวมไปถึงการออกกำลังกายอะไรอย่างงี้เนาะก็ต้อ่งหาวิธีต้านหวัดกันโอ้ดูแลสุขภาพเยอะๆอืม
ใช อ่าเยอะๆค่ะ กินยาอัดยาจนบวมก็หายไปแล้ว
อืมนะอัดยาจนบวมเอ๊ะยังไง
<laughs> จนบวม เออหรือเปล่าหรือไปบวมข้างๆแทนอันนี้ก็ไม่รู้
ฮะ บ้าเหรออันนี้เขาแบบว่า
<laughs> นะ
มีน้ำมีนวลนิดนึง
เออว่าแต่ช่วงนี้รู้สึกว่ายังไม่ถึงวันเกิดเลยอะอายุแบบว่ายังไม่ขึ้น เลขสองอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันไปก่อนวัยใช่ปะ
<laughs> ทำไมรู้สึกว่าหน้ามันแบบว่ามีรอยเหี่ยวย่นด้วยอะหรือเปล่าอะ
หรอ อันนี้ต้องฟังเคล็ดลับที่น้ำจะนำมาบอกในวันนี้ก็จะมีเคล็ดลับอาหารชะลอความแก่มา
ทำไมอะ จริงเหรอ อืมก็ไม่ได้แก่นะแค่ว่าริ้วรอยขึ้นแค่นั้นเอง
ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับทราบกัน ริ้วรอยขึ้นใช่ไหมเออก็บ่งบอกแล้วแหละเออ
ใช่ อ๋อเหรอว่าแก่ใช่ไหมแต่ยังไม่ขึ้นเลขสองนะ
นะ
<laughs> สองต้นต้น
เหรอ
เออสารภาพแล้วไงก็สองต้นต้นจริงๆอืม
ก็ เกือบไปแล้วป่ะ เกือบจะเปลี่ยนเป็นเลขอย่างนี้แล้วป่ะ
ยัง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  <laughs> ยังเรียนไม่จบเลยนะคะเดี๋ยวเข้าใจผิดนะคะ
อืมนะวันนี้ก็เรื่องอาหารนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะก็ความสวยนี่ก็มาต้องมาคู่กับการกินการดูแล่ตัวเองหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ
<laughs> หยิบไปก่อน ค่ะ อืม ใช ค่ะ อืม
ก็กินอะไรก็ต้องดูแลนิดนึงไม่ใช่แบบอยากกินอะไรก็ได้บางทีก็บ่นบ้างอ้วนบ้างหน้าแก่หน้าบวมบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่า ค่ะ ชอบมากเลยแบบของมันของทอดเนี่ยเฟรนช์ฟรายไส้กรอกไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยเออของโปรดเลย
อืม ใช่ไหมอาหารพวกนี้แหละถ้าเกิดกินบ่อยๆทุกมื้อเนี่ยก็จะทำให้แบบเราหมดสวยได้เหมือนกันนะอร่อยแต่ก็
อืม อืมกินไปแบบไม่รู้ตัว
เอออร่อยแต่ว่าความสวยก็อาจจะลดลงได้
เออ อีกทีก็แบบ100 กว่าโลแล้วอะไรเงี้ย
เออ
<laughs> น้ำหนักเออ
นะก็ต้องดูแลตัวเองเนาะมาดูกันว่าอาหารชะลอความแก่เนี่ยมีอะไรบ้างบอกว่ามีไขมัน
ฉะนั้นก็จะมี ค่ะ อืม
เอ๊ะ
อืม
ก็อาจจะเป็นไขมันประเภทดีเนาะมันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
ใช่ มันจะมีไขมันส่วนอะไรนะไขมันอิ่มตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันก็มีหลายอย่างก็ต้องเลือกกินเนี่ยแหละก็ชะลอความแก่ก็มีไขมันแต่ก็ต้องเลือกนิดนึง
อืม อย่างเช่นน้ำมัน น้ำมันเนี่ยในน้ำมันเนี่ยถ้าสมมติว่ามันจะมีน้ำมันพืชใช่ป่ะแล้วก็น้ำมันถั่วเหลือง
อืม ใช
เราก็ต้องเลือกใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลือง
่ ใช
อื่มเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยมันจะดีกว่า
ค่ะ อืม นะแล้วต่อมาก็เป็นน้ำมันมะกอกแล้วก็ผลมะกอกนั่นเอง
ค่ะ
อย่างที่เน็ตบอกไปเรื่องของน้ำมันเนาะก็ต้องเลือกอันนี้ก็เป็นมะกอก
อืม น้ำมันมะกอกก็เคยได้ยินนะว่าทานได้
เขาเอาไปทำอาหารได้ด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่เหมือนสลัดอะไรเงี้ยก็ใส่น้ำมันมะก่อกลงไปได้ด้วยเออก็ดีเหมือนกันนะคะแทนที่จะใช้น้ำสลัดอืม
ใช ค่ะ แล้วต่อมา ก็เป็นปลา อันนี้ก็หลายๆคนก็อาจจะชอบกินอยู่แล้วชอบทานอยู่แล้วเนาะเป็นปลา
ค่ะ ปลาท่องโกะใช่ไหมคะ
จะบ้าเหรอ
<laughs> อ่ะ ปลาท่องโกะนี่ไม่ได้ช่วยเลยอันนี้น้ำมันทั้งนั้นแป้งอ๋อปลาแซลมอนอะไรอย่างงี้หรือว่าปลาทูอะไรอย่างงี้ก็เกี่ยวนะปลาทูในน้ำทะเลลึก
ปลาเป็นอาหารทะเล อืม ปลา ก็เลือกดูว่าปลาไหนให้คุณค่าสารอาหารมากที่สุดก็เลือกทานกันดูเนาะ
<laughs> มีเปล่า เออ ค่ะ ค่ะ แล้วแต่ชอบเนาะ
ก็ต่อมาก็เป็นไข่
อืม
เนาะไข่ก็
ไข่รู้สึกว่าผู้หญิงทุกคนจะชอบ
อย่างแนทเนี่ยชอบมาก
<laughs> ไม่ใช่นะชอบไข่ทอด
เออ
แล้วก็ไข่ต้มอะไรอย่างนี้เออชอบแค่ไข่อันนั้นไข่ลวกไม่เอาคาวชอบไข่สุกค่ะไม่ชอบไข่ดิบๆนะคะไข่เหลวๆก็ไม่ชอบชอบไข่แบบว่าแน่นๆ
เหรอ ไข่ลวก <laughs> ค่ะ
<laughs> แม่
อ่ะมาต่อกันดีกว่าเปลี่ยนจากเรื่องไข่เป็นเรื่องอื่นดีกว่าอ่ะเขาบอกว่าต่อมาก็เป็นนมผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนมนั่นเองนมสดอะไรอย่างนี้ก็ได้
เดี๋ยวจะไปไกล เออ ค่ะ ก็ถ้า ถ้าเป็นผู้หญิงก็เลือกเป็นนมพร่องมันเนยก็จะดีเนาะเพราะมันจะไม่มีไขมัน
อืม ใช่เนาะ
เป็นนมจืดอะไรอย่างนี้ดีกว่านมหวานอันนี้ไม่ค่อยเห็นทานแล้วถ้าจะเป็นทานก็จะเป็นพวกเด็ก
อืม
เด็กๆเขาจะทานกันอืม
อย่างถ้าจะเกิดจะทานของหวานๆก็หรือว่าเป็นน้ำอย่างแนทชอบชาเขียวอะไรมีส่วนผสมของนม
ค่ะ อืม ใช่
ก็เป็นเปลี่ยนเป็นน้ำตาลน้อยหรือว่าหวานน้อยอะไรประมาณนี้ก็จะดีกืว่ารักษาหุ่นด้วย
อ มโลชูก้าอืม
เนาะ อ่ะแล้วก็ต่อมาค่ะพืชตระกูลถั่ว
ค่ะ โอ้ยชอบมากถั่วทุกชนิดค่ะ
เนาะ
ถั่วฝักยาวถั่วลิสงอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราแบบว่าเวลาสมมติไปทานยำอย่างเงี้ย
อืม อืม
ต้องใส่ถั่วลิสงตลอดเป็นไรไม่รู้แบบมันจะเป็นร้านเหมือนร้านขายยำแล้วก็จะมีส้มตำด้วยบอก
แต่ถั่ว
ช่วยใส่ถั่วลิสงให้ด้วยนะคะเขาก็จะงงๆ
แต่น้ำจะเป็นคนที่กินถั่วเยอะไม่ได้ท้องอืด
เออ
ท้องป่อง
อ๋อไม่
ไม่ถูก
ถูกกับถั่วใช่ไหม
ไม่ถูกกัน
อืม
แล้วก็ต่อมาเป็นผักใบสีเขียวผักอะไรก็ได้อันนี้ก็ผักก็ช่วยได้ทุกอย่างทุกชนิดให้ทั้งความสวยให้ทั้งหุ่นดีให้ทั้งอะไรหลายๆอย่างเนาะ
ค่ะ อื ม
สลัดอะไรอย่างนี้ก็อย่างลดความอ้วนด้วยก็กินเป็นตอนเย็นอะไรอย่างนี้ก็ได
ผักกาดหอม เออผัก้กาดหอมอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
ผักคะน้า
ใช
อือ่หือ
ก็มีหลายอย่าง
เคยกินอะไรหมูมะนาวอ่ะเคยกินใช่ไหมแล้วมันต้องแบบคะน้ากรอบๆที่เขาเอาไปแช่น้ำแข็งอ่ะ
อืม อืม
โอ้โหโคตรอร่อยเออแล้วก้านมันจะแบบว่าแข็งแข็งเย็นๆเนาะอื้อหือ
นะ เหมือนจะหิว
กรอบแล้วก็แบบว่ามีหมูมะนาวโอ้ ไปไปเลย <laughs> ออกไปกินกันเดี๋ยวนี้เลย
อ่ะแล้วยังมีต่อ
ค่ะ
มะเขือม่วง
มะเขือม่วง
มะเขือม่วงแต่น้ำไม่ค่อยทานนึกออกแต่ไม่ทาน
เคยนึกออก ชอบชอบชอบ คือมะเขือม่วงเหมือนมันเหมือนมะเขือยาวปะ ใช่ไหมอ๋อมันก็คือมะเขือยาวนั่นแหละแต่ว่าชอบ
อืมเป็นสีม่วง
ใช่แต่ว่าชอบเอาแบบไปชุบไข่อะแล้วเอาไปทอดอะ
แต่ มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะที่เป็นมะเขือลูกเล็กๆสีม่วงก็มี
เออ
นึกออกไหม
มะเขืออ๋อที่มันเป็นมะเขือกลมๆ
เขาเรียกอะไรมะเขือเปราะหรืออะไรนะ
อืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนั่นก็มีสีม่วงอืมก็แล้วแต่คนชอบ
อันนั้นก็มีเหมือนกัน แล้วต่อมาก็เป็นหน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่งอันนี้ก็เคยได้ยินนะว่ามันช่วยชะลอความแก่ได้
แต่ทานแล้วอาจจะมีกลิ่นนิดนึงตอนที่เราเคยพูดไปกับคุณผู้ชมแล้วว่ามีกลิ่นภายใน
มีเหรอ อ๋อ อืมต้องพิสูจน์เดี๋ยวเราไปกิน
ฮะนั่นก็ต้องลอง
แล้ววันนี้ถ้าเพื่อนทนไม่ไหวทำยังไงล่ะ มีงานต่อด้วยแย่แน่เลย เดี๋ยวเพื่อนข้างๆนี่แหละจะคอยพิสูจน์กลิ่น
ไม่ไหวนะ
ไม่ใช่อะไรนะดอกไม้ฝรั่งทั้งนั้น <laughs> ไม่ใช่ดอกไม้ฝรั่งนะกลิ่นจักฉันเอง
เหรอ
<laughs> เอาหนีไป
ไม่ไหวนะ
เอาเหรอ
อ่ะยังมีต่อค่ะ
ค่ะ
กระเทียมอันนี้ก็มีกลิ่นเหมือนกัน
โอ้อันนี้กลิ่นแรงมากนะคะ
แต่ก็ช่วยหลายสิ่งเหมือนกันเนาะชะลอความแก่ได้ถ้าอยากสวยก็ต้องลองแต่ไม่ใช่แบบทานเยอะไป
อืม บางคนกินทั้งเปลือกบางคนกินทั้งทานทั้งเปลือกเลย
ไม่ปอกเลยใช่ไหม
เฮ้ยบอก
สวยเลย
เออโหสวยแบบ
เออนะ
กลิ่น
อ่ะแล้วต่อมาเมล็ดธัญพืช
ค่ะเมล็ดธัญพืชนี่ก็เราก็จะเห็นอาจจะผสมอยู่ในพวกซีเรียล
อืม อืม
คอนเฟลกอะไรอย่างนี้ก็มี่เออมันก็จะได้ประโยชน์เหมือนกันพวกลูกเกดมันจะมีพวกลูกเกดอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะแล้วก็ลูกเดือยอะไรอย่างนี้ก็เกี่ยวอืม
ใช นะ ค่ะ อืมก็อันนั้นก็เป็นพวกขนมหวานอะไรอย่างนี้ก็ได้
ถั่วแดง ใช่มันก็จะแฝงอยู่นั้นแล้วก็ทานชะลอความแก่ได้อืม
ใช่ค่ะแล้วต่อมายังมีอีกก็เป็นผลไม้หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากผลไม้นั่นเอง
ค่ะ
ผลไม้ก็ได้หลายอย่างนะ
ทุกชนิดโดยเฉพาะอะโวคาโดเคยจากพี่เบิร์ดใช่ไหมเออพี่เบิร์ดธงชัยเขาทานอะโวคาโดตลอด
เออ อืม ค่ะ แต่เขาไม่แก่เลยนะ
เออมะละ มะละมะระขี้นกด้วยมั้ง
อืม
เขาเรียกมะระขี้นกที่ขมๆนั่นแหละอืมเขาบอกว่าทาน
แต่เขาไม่แก่เลยนะแก่ช้าอืมนะ
ปั่นทานตลอดนั่นแหละกินเขากินแบบนั้นแหละอืมแต่กินไม่ไหวอะค่ะขม
อืม <laughs>
<laughs> ถ้าทานต้องทานกับอย่างอื่น
อ่ะ อ่ะแล้วยังมีอีกเขาบอกว่าสังกะสีหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มีแร่ธาตุสังกะสีเออตายแน่
ค่ะ ตาย บาดปากแน่ๆ สังกะสี <laughs> ไม่ใช่เหรอ
<laughs>
เอาไม่ใช่ก็คือที่มันเป็นธาตุของสังกะสี
ใช่แร่ธาตุ
อ่า
อ่ะสุดท้ายนี่
นั่นเอง ค่ะ
ของสิ่งนี้เนี่ยควรทำเป็นประจำก็คือน้ำสะอาดนั่นเองก็คือืต้องดื่มกันเป็นประจำทุกวันเนาะอย่างน้อย8แก้วต่อวัน
อ ม ค่ะ อันนี้เป็นประจำอยู่แล้วใครก็ต้องทานไม่จำเป็นต้องไปหาที่ไหนเลย
อย่างที่บอกกันอยู่แล้ว นะนี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆทั้งนั้นที่แบบว่า
อืม ค่ะ
คือสวยไปด้วยแล้วก็ชะลอความแก่ไปด้วยได้หุ่นดีไปด้วย
อืม อืม
นะ
เรียกได้ว่าครบเลยทีเดียวนะถ้าสมมติว่าใครอยากจะหน้าดูเด็กลงไม่แก่ก่อนวัยอันควรเนี่ยนะคะก็ลอง
อืม ค่ะ นำเคล็ดลับนี้เนี่ย
นำเคล็ดลับอาหารที่เราบอกเนี่ยลองไปผสมลองเอาไปลองทานแต่ละวันในชีวิตประจำวันดูก็ได้เนาะช่วยได้เหมือนกัน
ไปทำดู ไปทาน ค่ะ แต่สำหรับช่วงนี้เนี่ยเวลาก็หมดแล้วแต่ช่วงหน้าเนี่ยก็ยังมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะรอติดตามชมสักครู่ค่ะ
ค่ะ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับช่วงที่2ของรายการนะคะสำหรับช่วงที่แล้วเนี่ยอย่างที่เราบอกกันไปว่า
ค่ะ อืม
เกี่ยวกับเรื่องของอาหารชะลอความแก่นั่นเองเนาะแต่เมื่อกี้ลืมย้ำไปว่าไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวนะคะก็การที่ทำจิตใจให้แจ่มใส
ค่ะ อืม
ร่าเริงแล้วก็ยิ้ม
มองโลกในแง่บวกอะไรอย่างนี้มีผู้ชายวิ่งมา
มองโลกในแง่บวกนั่นเอง นี่ก็ชะลอความแก่ไปได้เหมือนกัน
คิดว่า มีผู้ชายวิ่งมาแล้วก็คิดว่าเอ้ยเขาวิ่งมาออกกำลังกายเปล่าเขาวิ่งมากระชากกระเป๋า <laughs> อันนี้มันก็เป็นการดีเกินไปเราก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยมิจฉาชีพมันเยอะ
<laughs> มองโลกในแง่ดี เยอะมาก
แต่ก็แบบว่าเนาะอย่ามองคนที่ภายนอกเคยดูโฆษณาหนึ่งเหมือนกันไอ้ที่ผู้ชายคนหนึ่งที่มีหนวดอ่ะคนที่เขาชอบโฆษณาเหล้าอ่ะเขาเก็บกระเป๋าตังค์ป้าคนข้างหน้าได้แล้วเขาก็วิ่งเขาจะวิ่งไปส่งคืนแต่ป้าแกวิ่งหนีเพราะคิดว่าหน้าแกเป็นโจรเข้าใจว่าคิดว่าจะมาขโมยกระเป๋าไอ้สะพายป้าแกแต่เปล่าจริงเขาเก็บกระเป๋าตังค์ได้ก็วิ่งหนีกันอยู่นั่นแหละ เออก็นะเป็นแบบว่าเหมือนโฆษณาที่ให้ข้อคิดดีเนาะ
เออข้อคิดดีเหมือนกัน
ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ
ก็นี่แหละเนาะมันก็มีหลายๆวิธีอะที่ทำให้เราชะลอความแก่ได้
ใช่ ค่ะเนี่ยอย่างของเราหัวเราะเยอะๆไงยิ้มเยอะๆค่ะ
ยิ้มเยอะๆหัวเราะเยอะๆไม่ใช่หน้าบึ้งตึงอย่างนี้เออหน้าบึ้งตึงเนี่ยแก่เร็วเหมือนกันนะเออ
อืม ใครจะรู้นะว่าอากาศจะออกจากรายการไปเรา อยากไม่ได้ทำแล้วอาจจะหน้าแบบนี้ก็ได้
อันนี้ไม่ใช่เราแต่เห็นเมื่อกี้มีคนหนึ่ง
เนาะ เหรอ เออใช่ไม่อยากจะเมาส์อย่าเมาส์เลย สงสารเขา <laughs> เออ
<laughs> หลังไมค์ อ่ะมาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าวันนี้ก็สำหรับช่วงที่สองนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความหอม
ไม่รู้ ค่ะ อืม อืมความหอม
ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยค่ะ
แน่นอน
เนาะก็แน่นอนว่าต้องมีกลิ่นติดตัวอยู่แล้วแหละอืม
เป็นสิ่งที่มาคู่กันอยู่แล้วใช่แล้วแต่กลิ่นแต่ละคนบางคนก็จะเป็นกลิ่น <laughs> กลิ่นกล้วยอะไรอย่างงี้
<laughs>
<laughs> กลิ่นส้มอะไรอย่างงี้อ้าวจริงๆ
ก็แล้วแต่กลิ่นที่หลายๆคนชอบ
เพราะว่า ผู้หญิงมันก็ต้องเป็นคู่กับน้ำหอมอยู่แล้วใช่ไหม่คะ
อืม ใช
อย่าว่าแต่ผู้หญิงเลยผู้ชายก็เหมือนกัน
อย่างแนทเนี่ยชอบกลิ่นอะไร
น้ำหอมเหรอถ้าเป็นแนทชอบแบบกลิ่นที่มันออกแนวแบบเป็นมีดอกไม้หน่อยอ่ะเป็นกลิ่นดอกไม้หอมๆไม่ชอบกลิ่นที่
อืม อืม